เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับบรรยากาศโดยทั่วไป สวัสดีครับพี่ นี่ครับเจ้าของงานเจอแล้วจ้าชินสวัสดี เฮ้ยลุงน้องเตรียมความพร้อมดีมากเลยตามแยกตามอะไรเข้ามามารับแขกดีมากเลยรู้สึกว่าพร้อมกว่าปีที่แล้วนะ
ก็ก็ประสบการณ์จากปีที่แล้วไง
ล่ะ
นั่นแหละบทเรียนจากปีที่แล้ว
ปีแล้วบทเรียนเป็นไง
ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
<laughs> เฮ้ยแค่นักดนตรีนี่เขาเห็นเครื่องเสียงเขาก็ชื่นใจแล้วไปเล่นไปดับดับติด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 ดับดับ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวคลิปเอาเล่นสักคลิปหนึ่งก่อนนี่ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน นี่ฮะตะกี้เจ้าของงานจ่าจิน เป็นเด็กเสิร์ฟอะพี่
เด็กเสิร์ฟวันนี้เป็นเด็ก
โอ้โหแน่นอนขายอะไรเนี่ย
อ๋อลาบหมูหมูครับลาบหมูกับหมู
อ๋อราบหมูอะ ใครใครมาทำใครเป็นแม่ครัว
อ่าแป้งครับคุณแป้งครับ
โอ้โห
คุณแป้งเป็นแม่ครัวครับแต่คุณโยเป็นเด็กเสิร์ฟครับ
อ๋อดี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 ช่วยมาหากินด้วย สวัสดีครับ หวัดดีด้วยความเคารพ สวัสดีนะติ๋ม โอ้ยเจอกันอีกแล้วหน้าตาคุ้นๆเจอที่ไหนนะเนี่ย นับสุดยอดเลยสุดยอด นี่นโมนะครับอ่านี่แม่ติ๋มนะฮะ โอ้โหโต๊ะนี้ขายใหญ่เลยสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รายนี้สุดยอดจริงเลย โอ้โห ไปไหนอีกอะ จากนี้ไปแม่กองอะของผมมีตัวไปแล้วส่งไปสามคัน อยู่มาที่นี่เยอะหน่อย งานมอไซค์เหมือนกันนะพี่ ฮะงานของไออุ่นสัญจรเนาะ นี่ครับร้านแอร์ฟอร์ดสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ติดกันเลยนะเนี่ย พอดี ดีเวน
มานานหรือยังพี่
มาได้สักครู่พอเดินมาไม่ถึงผ่านด่านเยอะไปหน่อย
ครับ ว่าไงพี่
อ่า อือนี่ครับ
ยอดสุดยอดสุดยอด
กล้องผมมันกล้องปัญญาอ่อนเล่นได้แต่คลิป พี่
มีอะไรแบ่งๆกันบ้างนี่
เฮ้ยขับรถตามทางเมื่อกี้มองแอบมองอยู่
นี่
โจตรงไหนดีวะเรา